Got me in a state of mind. I don't know what to do with my.
คุณมีเสน่ห์อะไรที่แทบทำโลกหยุดหมุน เรามาดูดวงกันนะครับ ว่าเสน่ห์ของคุณเนี่ยมันมีดีอะไรนะทำโลกแทบหยุดหมุนเลยทีเดียวนะ แต่ละคนเนี่ยมีเสน่ห์ไม่เหมือนกันนะ บางทีเสน่ห์ของเราก็จะไปเตะตาต้องใครเขานะ บางทีก็เสน่ห์ของเราก็อยู่ที่เรือนกาย อยู่ที่ร่างกาย รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสใช่ไหม บางคนอยู่ที่จิตใจแบบนี้ก็นับนะครับ เพราะเสน่ห์ของคนเรามันไม่ได้นับแค่หน้าตานะ บางคนนะเคยได้ยินไหมมันมีคำโบราณ สวยแต่รูปจูบไม่หอมใช่ไหม มันจริงๆมันใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะหล่อแต่รูปจูบไม่หอมก็มีนะครับเขาหมายถึงว่ามันไม่ใช่ว่าลืมใส่น้ำหอมมาอย่างนี้นะแต่หมายถึงว่าพอเราเข้าไปคุยแล้วเนี่ยคนคนนั้นไม่มีเสน่ห์เลยนะ มีแบบนี้ด้วย หรือบางทีเราอาจจะเขาอาจจะมีเสน่ห์ในสายตาคนอื่น แต่อาจจะไม่ได้มีเสน่ห์ในสายตาเรา มันก็เกิดขึ้นได้นะ เพราะคนเรามีความชอบไม่เหมือนกันนะ อย่างอัลกอริทึมเนี่ยก็มีความชอบไม่เหมือนกัน วันก่อนมันมาบล็อกคลิปพี่เข้ม มันบอกว่าคลิปเนี้ยต้อง 18 ปีขึ้นไปนะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วในคลิปนี้หน้าตาแบบนี้เลย มีไมโครโฟน มีไพ่ มีมือพี่เข้ม สงสัยเห็นมือพี่เข้มเรียวแหลมเหมือนอะไร 18 บวกหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าอัลกอริทึมของแบบว่า YouTube นี่เขาไปแปลความยังไงนะ นึกถึงตัวเองนะครับ เราเลือกไพ่นะ กองที่1กองเรือนะครับ กองที่2กองม้า กองที่3กองบิชอปนะ โอเคนะ เมื่อเพื่อนๆเลือกได้แล้วนะครับ ก็กดที่ time stamp รับชมรับฟังคำทำนายตามกองที่เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับสวัสดีชาวกองที่1นะครับ กองที่1ของเราคือกองเรือนะครับนะ topic ของเราวันนี้ก็คือ คุณมีเสน่ห์อะไรที่แทบทำโลกหยุดหมุนนะ หยุดหมุนเลยทีเดียวนะ ไพ่ที่เพื่อนๆเลือกเป็นไพ่ Five of Cups นะครับ เป็นไพ่5ถ้วย ลักษณะของไพ่5ถ้วยนี้นะ ดูเป็นคนที่แบบว่ากำลังอะไรอาวรณ์กำลังเสียใจอะไรบางอย่างที่เราเสียไปนะ มีถ้วยที่มันหกไป3อันนะครับ คือตามจิตมนุษย์ปกติแล้วเนี่ย เรามักจะถูกสร้างให้ไปโฟกัสสิ่งที่เราสูญเสีย หรือว่ากลัวการสูญเสียเนี่ย มากกว่าที่จะโฟกัสสิ่งที่เรามีอยู่ เพื่อเอาสิ่งที่มีอยู่เนี่ยไปเพิ่มพูนอะไรดีๆนะครับ แต่ธรรมชาติของมนุษย์มันก็ไม่ได้สร้างมาโดยไร้เหตุผลนะครับ ลักษณะของตัวคุณนะเมื่อคุณใช้นะความสามารถนี้ของตัวคุณเนี่ยคุณจะมองเห็นปัญหาก่อนคนอื่น เมื่อมองเห็นปัญหาก่อนคนอื่น มันก็มีทางเลือกให้คุณระหว่างหนึ่งคือเศร้าไปแบบไม่รู้สาเหตุซึมไปเลยนะ หรือว่าอีกทางเลือกหนึ่งนะเป็นทางเลือกหลักๆก็คือ ก็หาวิธีแก้มันนะแก้ได้ก็แก้ แก้ไม่ได้ก็ยอมรับ ยอมรับแล้วก็เราก็ไปโฟกัสด้านดีๆด้านอื่นใช่ไหมนะ เนี่ยคือคุณสมบัติด้านดีของคุณนะครับคุณจะมองเห็นปัญหาก่อนคนอื่นคุณจะมองเห็น pain point และเวลาคุณมองเห็น pain point เนี่ยคุณจะหาวิธีแก้เวลาคุณหาวิธีแก้ได้ปุ๊บมันก็อาจจะกลายเป็นธุรกิจ มันก็อาจจะกลายเป็นพรสวรรค์ใหม่ๆของเพื่อนๆนะที่มีความสามารถใหม่ๆของเพื่อนๆนะครับเนี่ยแหละเป็นด้านดีนะของเรานะไพ่ Five of Cups ก็มีทั้งความหมายด้านบวกด้านลบขึ้นอยู่กับเราจะมองมัน ขอดูหน่อยซิอะไรที่เป็นคุณนะนี่มีอะไรอีก มองด้านลบและอะไรอีก9ไม้นะครับ The Moon นะอุ้ยมีเซนส์ดีนะชาวกองนี้4เหรียญนะครับแล้วก็ Empress ตามปกติแล้วชาวกองนี้คุณจะมีเสน่ห์นะครับมีเสน่ห์เหมือนมีมนต์ขลังใครมองเข้ามาแล้วก็จะรู้สึกว่าคุณคือคนงามคุณคือคนสวยถ้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ยคุณอาจจะมีความแบบว่าหน้าสวยหน้าหวานนะมีความน่ารักหน้าสวยหน้าหวานนะครับคนรักคนชอบมีคนรักคนชอบ นะ มีเซนส์มีสัมผัสทุกคนที่รู้จักคุณเขาจะรู้สึกว่าคุณมี pop sense ที่ดี มีประสาทสัมผัสที่ดีคุณมักจะมีลางสังหรณ์ที่ดีรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก่อนด้วยซ้ำ นะบางทีคุณอาจจะวิตกกังวลเกินไปแต่คุณจะแยกแยะออกนะเวลาที่คุณอยู่กับจิตของคุณเก่งคุณก็จะแยกแยะออกว่าอะไรที่คุณวิตกเกินไปและอะไรที่มันมีแนวโน้มจะเกิดขึ้นจริงอะไรที่มีแนวโน้มจะเกิดขึ้นจริงคุณก็หาวิธีแก้นะเพราะว่าเป็นนักแก้ปัญหานะครับ นะมองอดีตที่ผ่านมาอย่างเงี้ยคุณก็จะมองถึงแบบถึงความเจ็บปวดถึง pain point แล้วก็วิธีแก้ pain แก้ความเจ็บปวดนะ คุณเป็นคนที่หวงของหวงพื้นที่ส่วนตัวนะโลกส่วนตัวสูงเหมือนกันนะเนี่ย ใช่ไหม แล้วก็เป็นคนที่สวยหวานนะผู้หญิงสวยหวานถ้าผู้ชายอ่ะก็จะหน้าหวานนะ คุณมีเสน่ห์อะไรที่แทบทำให้โลกหยุดหมุนมีอะไรอีกนะนอกจากนี้นี่เป็นพลังงานของคุณนะแล้วเนี่ยเสน่ห์ของคุณนะ Temperance นะครับ Ace of Cup นะครับ Ace of Cup 1ถ้วยเนาะ The Fool นะโอ้ย The Fool น่ารักจังเลย8ถ้วยอุ้ยชาวกองนี้มีความเป็นนักเดินทางเนี่ยนักเดินทางนะครับปรับตัวเก่งนะเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักนะครับมีจิตใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความอบอ้อมอารีบางคนเนี่ยอาจจะมีการแบบไพ่3ใบนี้เกี่ยวข้องกับการเดินทางนะเดินทาง ไป support จิตใจคนอื่นก็ได้เดินทางไปช่วยเหลือคนอื่นก็ได้เดินทางไปแบบว่า เรียกว่า เหมือนไป เดินสายทำบุญอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ นะเพราะเป็นคนเก่ง นะเก่งเรื่องการเดินทางหรือไม่ก็จะมีการเชื่อมต่อการพูดคุยกันนะครับ energy ของความเป็นเด็กของคุณเนี่ยของการเป็นนักเดินทางของคุณเนี่ย นะทำให้คุณดูสดใหม่เสมอๆนะครับเป็น energy ของความสดใหม่เสมอๆนะแล้วก็จะสามารถ move on จากความทุกข์นะทิ้งความทุกข์ความเศร้าเอาไว้เบื้องหลังไม่ใช่เพราะเราเก็บกดแต่เพราะเราเข้าใจแล้วว่าเราไม่รู้จะทุกข์กับมันไปทำไมและชีวิตของเรามีด้านดีๆมีอะไรดีๆให้โฟกัสส่วนเรื่องที่ทุกข์แน่นอนว่ามันอาจจะมีความทุกข์เข้ามาเกี่ยวพันกับเราใช่ไหมเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวยุ่งกับเราแต่ว่า มันก็จะมี เรียกว่า ทางออกนะชาวกองนี้ก็ชอบหาทางออก ปรับตัวเก่งนะครับ เป็นที่รักของสังคม เดินไปทางไหนก็มีแต่คนรัก รู้สึกว่าคุณเต็มเปี่ยมไปด้วยเสียงหัวเราะรอยยิ้ม ความสนุกสนาน ความตลก ความร่าเริง สิ่งเหล่านี้คู่ควรกับคุณมากๆเลย คุณคู่ควรที่จะมีสิ่งเหล่านี้ นะครับ นั่นคือสิ่งที่คนรอบข้างมองคุณเข้ามานะ ความเป็นเด็ก ความปรับตัวเก่งใช่ไหมการเป็นคนกระฉับกระเฉงความหมายของความชอบเดินทางนักสำรวจเนี่ยก็เป็นคนที่กระฉับกระเฉงด้วย นะครับ เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความเมตตา คนรอบข้างนี่ชอบมากเลยนะ อาจจะเกิดอะไรขึ้นนะกับชาวกองนี้อีก The World นะครับ สองไม้ อัศวินไม้นะ แล้วก็10ดาบ ชาวกองนี้เนี่ยจะมีการจบลงของความทุกข์ความเศร้าที่มันเรื้อรังมานาน การจบลงในที่นี้คือการจบลงเพื่อเริ่มต้นใหม่ ไม่ได้จบลงเพื่อที่จะ บอกว่าเราดีเราไม่ดี หรือว่าลดคุณค่าอะไรในตัวเรานะ เพราะเราเองเนี่ยพอรู้คุณค่าเสร็จปุ๊บเนี่ย เราจะรู้ว่าตัวเราอาจจะมีคู่ควรในสังคมนั้นๆ ในพื้นถิ่นในที่อยู่นั้นๆนะครับ ไพ่10ดาบของสำรับนี้เขาน่ารักมากเลยนะครับ เป็นการจบลงแต่ว่าแมวเนี่ยไม่โดนดาบปักนะ เขาพุ่งเขาวิ่งหนีออกมาก่อนนะครับ ก็หมายถึงการเอาตัวรอดได้ นะ แล้วก็เนี่ยบ่งบอกถึงการ move การย้าย หลายคนจะมีเกณฑ์นะได้ย้ายถิ่นฐาน ได้ย้ายสถานที่ ได้ไปอยู่ในที่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ เนี่ยได้ย้ายสถานที่ใหม่ๆ ได้ ย้ายงานก็ได้นะ บางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เปลี่ยนงาน ซึ่งมันเป็นงานที่แบบจะลงจิตใจได้ดีกว่าเดิมอ่ะ คืออะไรคือทุกๆก็ ลาก่อนไซโยนาระอะไรเงี้ย <laughs> กู๊ดบายไซโยนาระเลยนะ ความทุกข์นะไม่เอาไม่ชอบนะ เราก็จะเคลื่อนย้ายออกมานะครับ นี่ อัศวินไม้นะครับ นะการเคลื่อนที่ การเคลื่อนย้าย การเดินทางนะ การมองนะ มองไปข้างหน้ามองอนาคตที่กว้างไกลนะครับ สิ่งดีๆก็จะมีอยู่ข้างหน้านะ นี่ The World เดี๋ยวเรามาโยนเต่ากันนะครับ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณนะครับ ดาวศุกร์ของคุณนะเด่น ราศีมีนของคุณเด่นนะตรงนี้ ราศีอะไรของคุณเด่นอีกเนี่ย อันนี้อะไร อันนี้มังกร โอ้ North Node นะ หมายถึงความหมกมุ่น ความ obsess ความแบบชอบมี passion กับสิ่งนั้นๆอย่างรุนแรงและอย่างแรงกล้า นะ แสดงว่าชาวกองนี้นี่มี passion แรงนะครับ ภพที่4นี่ภพพันธุเนี่ยเกี่ยวกับครอบครัว ความอบอุ่นอย่างเงี้ย เราสมควรที่จะได้รับสิ่งเหล่านี้ อาจจะเป็นครอบครัวหรืออาจจะเป็นจากจักรวาลก็ได้ที่จะส่งคนที่แบบดีต่อเรานะ เข้ามาพูดเข้ามาคุยกับเรานะครับ เจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนๆนะ สวัสดีด้วยครับ ดูซิว่าโลกหยุดหมุนไปหรือยังนะสวัสดีชาวกองที่2กองม้านะครับคุณมีเสน่ห์อะไรที่แทบทำโลกหยุดหมุนนะชาวกองนี้จะต้องมีข้อดีข้อเด็ดมีด้านเด็ดของคุณและด้านเด็ดของคุณคืออะไรวันนี้ไพ่ที่เพื่อนๆเลือกนะครับ Queen of Wands นะครับเป็นราชินีไม้นะลักษณะของชาวกองนี้เป็นคนที่อิสระอินดี้นะครับฉลาดแบบอินดี้ฉลาดแบบคนมาคุมอะไรคุณมากมายเนี่ยไม่ได้นะ ฉลาดแบบว่าใครจะมาคุยมาคุม มาสั่งมาอะไรอย่างเงี้ยคุณจะไม่ค่อยชอบนะคุณจะชอบอะไรที่ <coughs> มีอิสระได้คิดเอง ได้คิดเองได้ทำเองได้ลงมือเองแล้วชาวกองนี้จะฉลาดนะแต่ไม่ชอบคนมาควบคุม แล้วคุณจะปล่อยอิสระให้กับตัวเองถ้าเกิดว่าคุณได้ทำงานอะไรสักงานหนึ่งแล้วคุณรู้สึกว่าคุณมีอิสระที่ได้คิดที่ได้ทำที่ได้ทดลองต่างๆนะจะเป็นงานวิชาการหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะคุณก็จะมีกฎเกณฑ์ของคุณ นะ ซึ่งกฎเกณฑ์เหล่านี้นะครับเวลาคุณทำมันก็ทำมันได้ดีด้วยนะ สวยฉลาดนะชาวกองนี้นะ เรามาดูกันนะครับนะเสน่ห์อะไรนะขอส่องพลังงานของตัวคุณก่อน ราชาถ้วยนะครับ เด็กถือถ้วยนะ The Moon โอไพ่ธาตุน้ำเนี่ยค่อนข้างจะเด่นใน นะ 2-3 ใบแรกเลยเนาะ นี่ The Moon แล้วก็ The Fool ชาวกองนี้อบอุ่นนะอบอ้อมอารีเป็นคนที่มีความรักนะครับเป็นผู้ใหญ่ใจดี รักชอบหรือเกลียดโกรธจะไม่แสดงสีหน้า มักแก้ปัญหาด้วยมุกตลก เป็นมุกตลกหรือว่าเรื่องขำๆหรือว่ามองเป็นเรื่องขำๆไปอ่ะชาวกองนี้จะมีจิตใจที่แบบใจเย็นอ่ะใจดีใจเย็นไม่ได้แปลว่าเรายอมให้เขาเอาเปรียบนะแต่เราก็จะมีการขีดเส้นเนาะก็รู้ว่าตัวเอง วางตัวตรงไหนดีแล้วก็รู้ว่าอีกฝ่ายวางตัวตรงไหนดีไม่ได้แปลว่าคุณไม่เคยเจอปัญหาอะไรก่อนในชีวิตเลยแต่ลักษณะของการแก้ปัญหาของคุณมันน่ายกย่อง นะเพราะคุณจะมองว่ามองในเรื่องนี้เป็นเรื่องตลกไปมองเห็นความเป็นเด็กในตัวเอง แล้วมองเห็นเด็กน้อยคนนั้นในตัวคนอื่นเวลาคุณให้อภัยเด็กน้อยในตัวเองเป็นคุณก็จะให้อภัยคนอื่นเป็น เวลาที่คุณเข้าใจเด็กน้อยว่ามันขาดมันยังโหยอะไรบางอย่างอยู่มันยังต้องการอะไรบางอย่างอยู่คุณเติมเต็มให้ตัวเองเป็นให้เด็กน้อยในใจของคุณเป็นคุณก็จะเติมเต็มให้กับผู้อื่นเป็นจึงทำให้เป็นผู้ใหญ่ที่มีความอบอ้อมอารีมีจิตที่เมตตาสูงมากๆเลยอ่ะตัวคุณจะมีจิตเมตตาที่สูงนะมีความเป็นเด็กมีความสดใสร่าเริงมีความสนุกมีความตลกเนาะส่วนเรื่องอะไรที่แบบชอบไม่ชอบคุณก็เก็บไว้ในใจแล้วก็รอวันที่เราจะรีลีสมันออกในทางที่ถูกต้อง นะรอที่จะปลดปล่อยมันออกไปในวันที่มันถูกต้องนะในวันที่ถูกต้องในเวลาที่ถูกต้องและในสถานการณ์ที่ถูกต้อง นะครับ ชาวกองนี้จึงมักเป็นคนอารมณ์ดีอยู่เสมอๆมีอารมณ์ขันอยู่เสมอๆรู้จักยิ้มแล้วก็หัวเราะให้กับความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆของตัวเอง เนี่ยแล้วจะมาบอกว่าไม่มีเสน่ห์ไม่ได้นะเพราะคนที่รู้จักยิ้มรู้จักหัวเราะให้กับความผิดพลาดของตัวเองเนี่ยเหมือนได้สิทธิพิเศษจากจักรวาลเลยอะนะตัวคุณที่กล้ายิ้มกล้าหัวเราะ คุณก็จะลดความเครียดกับตัวเองลงอีโก้ของคุณมันก็จะแบบไม่ได้เขาเรียกอะไรมันมากพอที่จะปกป้องตัวคุณแต่ไม่ได้ใหญ่เกินที่จะไปคับหรือเบียดเบียนคนอื่นนึกออกไหมใครอยู่ใกล้คุณก็รู้สึกว่ามันสบายมันผ่อนคลายเนาะแล้วก็อิสระรู้สึกว่าตัวคุณน่ะจะเป็นคนที่อิสระมากจะให้อิสระกับ ใครคนใดคนหนึ่งนะไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งให้อิสระคนรอบข้างอ่ะมากและให้อิสระกับตัวเองด้วยแล้วคุณก็รู้ว่าตัวเองสมควรที่จะได้รับอิสระแล้วก็ไม่ชอบเอาอะไรไปผูกพันผูกมัดนะเกี่ยวดองหนองยุ่งให้มันแบบยุ่งเนาะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเสน่ห์แล้วล่ะนะอ่ะแล้วเรามาดู topic คุณมีเสน่ห์อะไรที่แทบทำโลกหยุดหมุนอีกบ้าง4ถ้วยนะครับนี่1เหรียญนะมีอะไรอีกนะนี่2ดาบแล้วก็ Ace of Cups นะมีเลข1 2ใบเพียมเห็นนะตรงนี้ Ace of Pentacles แล้วก็ Ace of Cups นะ1เหรียญของเรากับ1ถ้วยของเรานะครับชาวกองนี้ชอบความริเริ่มสร้างสรรค์การเริ่มต้นใหม่นะมีไพ่เด็กอยู่ตรงนี้แล้วก็ The Fool อยู่ตรงนี้ด้วยไม่กลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ไม่กลัวที่จะเริ่มต้นโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเมื่อทำโปรเจกต์หนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยคุณจะหาเรื่องนะแล้วใช้คำว่าหาเรื่องไม่ได้มันเป็นคำเชิงลบนะคุณก็จะหาโปรเจกต์ใหม่ๆมาทำเสมอๆหรือไม่ก็คิดโปรเจกต์ใหม่ๆขึ้นมาอย่างเงี้ยคุณเป็นคนขี้เบื่อแล้วก็ไม่ชอบแบบไม่ชอบอะไรซ้ำซากจำเจ นะจะบอกว่า move on เร็วพี่เข้มรู้สึกว่าชาวกองนี้จะไม่สนเลยเรื่อง move on ไม่ move on ถ้าอะไรที่มันมีความทุกข์ปุ๊บเรารู้ว่าเราไม่คู่ควรเราย้ายออกมาเรามีความสุขของเราอยู่แล้วนะและเราก็มอบสิ่งดีๆให้ตัวเองเหมือนมีของขวัญของรางวัลให้ตัวเองทุกๆวัน เนี่ยคิดแบบนี้เนี่ยหน้าคุณจะเด็กนะเพราะว่ามันไม่ค่อยเครียดหน้าเด็กแบบไม่ต้องทำศัลยกรรมมันเขาเรียกว่าเด็กแบบธรรมชาติอะนะ หรือใครอยากเสริมเติมแต่งก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยก็คุณก็ไม่ต้องไปฉีดไปอะไรเยอะเพราะว่าน่าจะดูอ่อนกว่าวัยอยู่แล้วมีความคิดที่ไม่ค่อยเครียดคนรอบข้างเวลาอยู่ใกล้คุณก็จะสบายๆคุณก็จะเปิดโอกาสเดี๋ยวอ๋อไม่ชอบฉันเหรอเดี๋ยวฉันก็เดินออกมานิดนึงเดี๋ยวถ้าเธอชอบฉันวันไหนเดี๋ยวเธอก็เดินตามมาเองเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ใช้ชีวิตแบบมีความสุขนะแล้วก็ไม่ไปคาดหวังเธออยู่ตรงนั้นเธอก็อยู่เธอไม่อยู่ฉันก็เดินออกมานะนี่คือความเก่งนะครับ นะแต่จะเป็นคนขี้เบื่อนะ ในความขี้เบื่อก็เป็นคำทำนายด้านลบก็ได้นะแต่มันเป็นด้านบวกก็ได้ด้วยความที่ว่าขี้เบื่อคุณก็จะหาอะไรใหม่ๆมาทำไง ก็จะมีโปรเจกต์ใหม่ๆตลอดเวลาถ้ามีโปรเจกต์เดิมๆทำไปนานๆบางทีมันเบื่อละ ก็จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆให้ชีวิตมันมีสีสันตลอดเวลานะ สองดาบเนี่ยเป็นคนที่มีความแบบแตกต่างจากคนอื่น นะตัวคุณจะมีความแตกต่างจากคนอื่นจะไม่เหมือนคนอื่นบางทีจะมีความคิดนะความคิดอะไรอย่างเงี้ยที่แปลกที่ฉีกแล้วก็แหวกแนวมีไอเดียที่สร้างสรรค์นะครับ ชอบริเริ่มอะไรใหม่ๆเป็นคนใจดีใจเย็นเห็นไหมไพ่ถ้วยก็มาสนับสนุนคิดอะไรทำได้จริง นะคุณก็เลยจะเหมาะกับสายอะไรก็ตามที่ทำงานกับหนึ่งคือเทคโนโลยีเพราะเทคโนโลยีต้องอัปเดตอัปเกรดตลอดเวลาใช่ไหมสองคือเรื่องอะไรที่แบบเด็กๆใหม่ๆเด็กๆเขาเล่นกันเกมเกิมอะไรอย่างเงี้ยนะสมัยนี้ก็อาจจะหมายถึงสื่อถึง TikTok ด้วยนะครับเพราะว่ามันแบบมันไปกระตุ้นสัญชาตญาณของมนุษย์นะ มันไปกระตุ้นความรู้สึกอยากอะไรอย่างเงี้ยจะมีมุมของความเป็นเด็กเข้ากับเด็กได้ดี นะเป็นนักวิชาการที่ทำงานกับเด็กได้ดี ดูซิมีอะไรอีกบ้างที่เป็นตัวคุณเนาะจะเกิดอะไรขึ้น นะเสน่ห์ของคุณดึงดูดอะไรเข้ามา คุณอาจจะมีปัญหาหรือประเด็นเนาะในเรื่องกฎหมายอะไรเล็กน้อยนะครับแต่ว่าคุณมักจะได้ชัยชนะเหนือสิ่งนั้นนะครับหรือว่าสิ่งที่เท่าเทียมกันหรือมากกว่าก็ได้ชนะไม่ชนะไม่รู้แต่ว่าการเงินของคุณจะเข้ามาสังคมนะสังคมดีๆอะไรต่างๆเนี่ยจะเข้ามานะครับ นะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณนะครับที่โดดเด่นละดาวยูเรนัสเด่นเนาะ ดาวเนปจูนก็เด่นนะครับนะดาวยูเรนัสก็ความแบบทันสมัยความอะไรใหม่ๆเทคโนโลยีอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับดาวเนปจูนเกี่ยวกับจิตใจนะครับ ราศีสิงห์นะโอเป็นคนที่มีความใจกล้าเนาะภพที่12นะครับเป็นความแบบ ลึกลับนะครับจิตใต้สำนึกต่างๆการจบลงเพื่อเริ่มต้นใหม่นะครับ เจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนๆนะสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวกองที่3นะครับกองที่3ของเราคือกองบิชอป คุณมีเสน่ห์อะไรที่แทบทำโลกหยุดหมุนเรามาดูกันซิว่าโลกของคนรอบข้างของคุณเนี่ยหยุดหมุนมาหรือยังนะ อันนี้เป็นคำเปรียบเทียบนะถ้าโลกหยุดหมุนจริงๆนี่อันตรายนะมนุษย์อะไรนี่กระเด็นกระดอนกันหมดมันโลกหยุดหมุนเนี่ยนะ เพราะว่าโลกของเรานี่เคลื่อนที่เร็วนะพี่เข้มบอกเลยนะอันนี้เป็นกองบิชอปนะครับแล้วก็ topic นะครับเสน่ห์ของคุณเนาะ Five of Coin เป็นไพ่ที่เพื่อนๆเลือก Five of Coin เนี่ยเป็นไพ่ที่ดูแบบว่าหดหู่สิ้นหวังแล้วก็ดูทุกข์ดูเศร้าก็จริงนะแต่ว่าเขามีด้านดีๆอยู่คือเขายังมีความหวังเล็กๆอยู่ นะครับเขายังมีความหวังเล็กๆอยู่นี่ สาวน้อยไม่ขีดไฟนะสาวน้อยก้านขีดไฟแล้วก็ในภาพนี้เขายังไม่ได้เสียนะครับเขากำลังมองเปลวไฟอย่างมีความหวัง นะครับนะเขากำลังมองเปลวไฟอย่างมีความหวังเขากำลัง visualization อะไรบางอย่างอยู่ นะครับ ชาวกองนี้จึงเป็นคนที่ visualization ได้แต่ต้องมีการต่อยอดนิดนึงนะแล้วก็พยายามอย่าปรุงจิตของตัวเองไปคุ้นชินกับความรู้สึกขาดนะเพราะความรู้สึกขาดแคลนมันจะดึงดูดความรู้สึกขาดแคลนนะรู้หรือเปล่านะคุณจะต้องดึงดูดสิ่งที่คุณมีดึงดูดความมั่งคั่งสิ่งที่คุณมีจะดึงดูดสิ่งที่คุณมีนะครับดังนั้นอะไรนะที่เธอคนนี้กำลังมีอยู่อะไรนะที่ตัวคุณกำลังมีอยู่ เรามาดูกันซิ อะไรที่เป็นพลังงานของคุณนะด้านดีๆของคุณเนี่ย ขอส่องพลังงานหน่อยนะครับนี่ไพ่ Strength นะครับคุณยังมีจิตใจที่เข้มแข็งแข็งแกร่งนะครับราชาถ้วยนะครับนี่4ถ้วยนะแล้วก็มี10เหรียญนะครับ ลักษณะของชาวกองนี้นะพี่เข้มอยากจะบอกเลยว่า ตัวคุณน่ะ เป็นคนที่ร่ำรวยได้นะเนี่ยเพราะจิตของคุณเนี่ยมันมี10เหรียญมาแล้ว เป็นคนที่ยิ่งใหญ่ได้นะมีจิตใจที่เข้มแข็งรักชอบหรือเกลียดโกรธนะคุณจะเป็นคนที่เก็บไว้ในใจนะคุณลองจินตนาการดูว่าตัวคุณเนี่ยมี energy ดีๆเหล่านี้อยู่ในตัวกล้าที่จะปฏิเสธกล้าที่จะถูกเกลียด คนบางคนก็อาจจะมองคุณดีบ้างไม่ดีบ้างคนบางคนก็อาจจะไม่ได้มองคุณเลวร้ายเท่าที่คุณคิดนะเพียงแต่ว่าวิธีการสื่อสารวิธีการพูดวิธีการบอกกล่าวของเขาอะถ้าเราไปโฟกัสแต่ด้านลบอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะเจ็บปวดเนาะให้เราไปโฟกัสด้านบวกนะครับให้ปฏิเสธที่จะรับ อะไรบางอย่างจากคนบางคน นะปฏิเสธที่จะรับพลังงานลบจากโลกภายนอกแล้วรู้ว่าตัวของเราจิตใจของเราคือสิ่งที่น่าทนุถนอมสิ่งที่น่าอบกอดนะครับ ตัวคุณจะมีความเข้มแข็งความแข็งแกร่งตัวคุณจะมี ความใจดีใจเย็นนะครับคุณคู่ควรกับความแข็งแกร่งใจดีใจเย็นแล้วก็ความมั่งคั่งร่ำรวย คุณคู่ควรกับการปฏิเสธสิ่งที่คุณไม่ต้องการ คัดกรองเฉพาะสิ่งดีๆที่คุณต้องการคุณจะ manifest อะไรหลายๆอย่างได้ในชีวิตรวมถึงถ้าเกิดว่าคุณอยากมีชีวิตที่แบบหรูหราชีวิตที่อยู่ใน อาจจะมองว่าเป็นอยู่ในโลกวัตถุก็ได้นะแต่ว่าร่ำรวยมั่งคั่ง คุณมีได้ นะเริ่มจากการมั่งคั่งในเริ่มจากการรวยเพื่อนก่อนนะเพราะบางคนเนี่ยจะไม่กล้าไปหาเพื่อนใหม่ๆเพราะว่าอาจจะมีปัญหาอะไรวัยเด็กที่เรายังโฟกัสกับความรู้สึกขาดอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆตัวคุณนะคู่ควรกับความมั่งคั่งร่ำรวยนะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าแล้วเสน่ห์อะไรล่ะที่แทบทำโลกหยุดหมุนไปเลยนะขอดูหน่อยซิ เด็กถือถ้วยนะครับนี่7เหรียญนะเอ้ยเป็นคนเก็บหอมรอมริบชอบสะสมเงินสะสมของมีของสะสมนะครับราชินีถ้วยนะมีความใจดีใจเย็นมานะราชากับราชินีก็มานะครับตรงนี้ เป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งและกล้าแกร่งนี่คือสิ่งที่คู่ควรกับคุณ นะครับ กล้าที่จะพูดสิ่งที่เป็นตัวเองไปกล้าที่จะบอกว่าเราชอบหรือไม่ชอบเราเอาหรือไม่เอาสิ่งนี้และเรามีเหตุผลของตัวเองเนาะ3ถ้วยการเป็นคนพูดเก่งคุยสนุกเราสามารถคุยกับคนรอบข้างได้และคุยในฐานะที่เราเท่าเทียมกับคนอื่นด้วยไม่ได้แบบไปขอความช่วยเหลือหรือไปง้อไปอะไรอย่างนี้แต่ว่าเป็นการพูดคุยแบบเพื่อนๆเพื่อสร้าง connection ใหม่ๆ นะเปิดเพจเปิดอะไรขึ้นมาก็สร้าง connection ใหม่ๆสร้างฐานลูกค้าและลูกค้าจะ loyalty กับคุณด้วย loyalty แปลว่าอะไร มีความภักดีต่อแบรนด์คุณ มีความภักดีต่อร้านค้าของคุณ ต่อธุรกิจของคุณด้วยนะครับว่ามันเป็นสิ่งที่คู่ควรแล้วก็เหมาะสมกับคุณมากๆเลยนะครับ เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะ เป็นคนใจดี ใจดีใจเย็นกับคนอื่น นะ แต่ก็ยังเห็นความสำคัญของตัวเอง กล้าขีด boundary มี boundary กับคนอื่น นะครับ นี่ เป็นคนที่ชอบเก็บหอมรอมริบนะ สะสมเงินสะสมของ เป็นคนที่มีความปราณีต มีจิตใจที่ปราณีต มีจิตใจที่อ่อนโยนนะ ดูแลตัวเองเป็น ก็จะดูแลคนอื่นเป็น และก็จะดึงดูดคนที่ดูแลตัวคุณเป็นเข้ามาในชีวิตของคุณด้วย หรือถ้าบางคนเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาดูแลใครไม่เป็น เวลาที่เขาเห็นคุณ treat ตัวเอง ปฏิบัติต่อตัวเอง คิดต่อตัวเองยังไง แล้วเขารู้สึกได้ เขาสัมผัสได้ เขาก็จะปฏิบัติกับคุณเท่าที่คุณดีกับตัวเอง เห็นไหม ความอ่อนโยน ความน่ารักนะครับ นี่คือคุณสมบัติของความเป็นคุณเลย และมีจิตใจที่เข้มแข็งแข็งแกร่ง นะ คืออ่อนโยนน่ะ ความอ่อนโยนมาเต็มเลย แต่ไม่อ่อนแอนะ มีเซนส์อยู่ด้วย นะ คุยสนุกนะครับ อ๋อ อีกอันนึงก็คือคุณเวลาคุณเข้าสังคมอ่ะ คุณ celebrate นะ เวลาคนอื่นได้ดี คุณจะยินดีเมื่อเขาได้ดี คนที่รู้จักยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีเนี่ย คุณก็จะได้รับสิ่งนั้น จากจักรวาลด้วยนะ สิ่งดีๆที่คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมคนอื่นได้รับสิ่งนี้แล้วเรา ไม่เป็นไร เขาได้รับวันนี้ เรายินดีกับเขาเนี่ย เดี๋ยวจักรวาลจะส่งสิ่งเดียวกัน เพราะเขารู้ว่าคุณชอบ เขารู้ว่าคุณต้องการ ยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี บรรยากาศคุณก็จะดีแบบดีรอบตัวคุณเลยนะ เรามาดูซิว่ามีอะไรอีกที่จะเกิดขึ้นดีๆกับชาวกองนี้บ้างนะ เพราะเสน่ห์ของคุณเราได้บอกไปแล้วเนาะ ความน่ารักความอ่อนโยนเนาะ จะมีเพื่อนเก่ารักเก่าเข้ามาในชีวิตนะ จะมีอะไรเก่าๆเข้ามาในชีวิต มีงานที่มีความมั่นคงมากขึ้น เป็นตัวของตัวเองมากขึ้น แล้วก็เป็นงานที่แบบมีความต่อเนื่องสามารถทำได้อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ เพื่อนเก่ารักเก่าเข้ามาให้เราเลือกนะ เราจะเลือกเราจะไม่เลือกก็ได้ แต่จะเข้ามาให้เราเลือกนะ เพื่อนเก่าๆบางทีเขาเข้ามาในฐานะเพื่อนก็ได้นะ เพื่อนเก่าๆก็จะเข้ามาด้วยเพื่อที่จะ เรียกว่าอะไรเหมือน support กำลังใจกันนะ มีการให้กำลังใจกันนะครับ สนับสนุนกัน อันนี้เป็นความรู้สึกดีๆที่ทุกคนมีให้คุณนะ ดังนั้นด้านเสน่ห์ของคุณ อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ นะ แล้วก็ชอบสะสมของใช่ไหม รายล้อมไปด้วยความมั่งคั่งนะครับ นั่นคือสิ่งที่คู่ควรกับคุณเนาะ แม้ว่าตอนต้นชีวิตอาจจะดูลำบากไปบ้าง แต่ว่าทัศนคติเหล่านั้นพอเรามาปรับใหม่ พอเราโตแล้วเราเริ่มยืนได้แล้ว เราปรับทัศนคติใหม่เพื่อเปลี่ยนชุด นะ ทัศนคติเดิมมันเอาไว้ป้องกัน ให้เราเอาตัวรอด แต่ทัศนคติใหม่จะดึงดูดความมั่งคั่ง นะครับ ราศีสิงห์เนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะ ราศีอะไรอีก ราศีแมงป่องเนาะ ดาวพุธ มีดาวพุธแสดงว่าเป็นคนพูดเก่งนะ พูดแล้วคนรู้สึกอ่อนโยน รู้สึกราวกับว่าคุณเป็นคนในครอบครัวเดียวกันกับเขา ภพที่4นะ ภพพันธุนะ ครอบครัวเครือญาติ เจอกันท้ายคลิป สวัสดีด้วยครับ สวัสดีเพื่อนๆยินดีต้อนรับนะครับนี่คือท้ายคลิปของเรานะครับตาม topic ของเราวันนี้ก็คือคุณมีเสน่ห์อะไรที่แทบทำโลกหยุดหมุนนะมีไพ่ High ไม่ใช่ High Priestess Empress นะ Empress เนี่ยอยู่ ใต้กองนะครับ Empress เนี่ยหมายถึงความสวยความสง่าราศีนะครับความสวย Feminine Energy นะความเป็นแม่นะครับอยู่ในตัวของคุณถ้าผู้หญิงมาเลือกเนี่ยคุณจะมีเสน่ห์แบบผู้หญิงมากแต่ถ้าเป็นผู้ชายมาเลือกก็ไม่ต้องกังวลไปนะคุณยังเพิ่มความเป็นผู้นำอะไรได้อยู่แต่ไพ่เนี่ยจะบอกว่าตัวคุณอะมี Feminine Energy ที่ค่อนข้างสูงเป็นคนที่เอาอกเอาใจผู้หญิงเข้าใจว่าผู้หญิงรักหรือว่าชอบอะไรบางทีจะมีความหวานจะเป็นผู้ชายหวานๆพูดขะขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาอกเอาใจผู้หญิงเป็นนะครับเพราะคุณมีดีด้านนี้อยู่แล้วให้ใช้ด้านนี้ให้ถูกที่ถูกคนแล้วก็ถูกเวลาเท่านั้นเอง นะ ใช้ feminine energy ให้เป็นประโยชน์ให้ถูกเวลาคุณจะดึงดูดผู้หญิงได้แต่ถ้าผู้ชายใช้ไม่เป็นเนี่ยมันจะเขาเรียกอะไรผู้หญิงจะมองคุณเป็นอาหวังไปอะไรอย่างนี้ไปนะ แต่ว่าถ้าคุณใช้ถูกจุดผู้หญิงจะติดคุณงอมแงมเลยนะส่วนผู้หญิงเนี่ยไม่ต้องกลัวนะไพ่ Empress เป็นไพ่ผู้หญิงอยู่แล้วนะมันดีอยู่แล้วนะมันดีในความเป็นผู้หญิงอยู่แล้วนะครับมันจะดีในความเป็นแบบความอ่อนโยนอะไรเงี้ยความเป็นผู้หญิง feminine energy ของคุณสูงนะครับ การดูแลการเอาใจใส่ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งใน เสน่ห์ของคุณนะทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าก็ยังไม่รู้ว่าเขายังไม่อนุญาตให้เราไปดีกับเขาไปเอาใจใส่เขาเลยทำไงดีเราเอาพลังงานตรงนี้มามอบให้ตัวเองก่อนลองหลับตาแล้วเห็นตัวเองในวัยเด็กอ่ะ เห็นตัวเองในวัยเด็กแล้วก็ดูซิว่า เด็กน้อยคนนั้นอยากได้อะไรการดูแลเอาใจใส่อะไรจากเราผู้นี้นะให้เราอะทำนะทำในจินตนาการเลยนะครับเดี๋ยวเราทำเป็นพอเราทำเป็นเสร็จปุ๊บเนี่ยจักรวาลจะมอบความรักให้คุณจะมอบเสน่ห์ให้คุณนะครับเพราะว่ามันคือ สิ่งที่มีในตัวคุณอยู่แล้วดีกว่านะจะเรียกว่าจักรวาลมอบให้ก็ไม่ถูกเนาะเพราะว่ามันมีอยู่ในตัวคุณอยู่แล้วนะ เดี๋ยวเรามาคลีนพลังงานกันนะเพื่อนๆนะ การดูดวงแบบ Pick a Card นะครับเป็น general reading คำทำนายที่ได้จึงอาจจะตรงกับเราแค่เพียงบางแถวบางใบบางบรรทัดหรือว่าไม่ตรงเลยมันเกิดขึ้นได้ดังนั้นรับไปแต่คำทำนายที่ดีๆอะไรที่ไม่ดีไม่ต้องรับไปนะครับเพื่อนๆสามารถ support channel พี่เข้มได้ตั้งแต่การ subscribe like share นะครับดูดวงส่วนตัวหลังไมค์เนี่ยเป็นการ support โดยมีค่าครูเนาะเป็นพี่เข้มคิดค่าครูเล็กน้อยแล้วก็มี ปรึกษาปัญหาชีวิตปัญหาความรักก็ได้สำหรับคนที่ไม่ชอบดูดวง นอกจากนี้นะครับเพื่อนๆยังสามารถจะกดปุ่ม Super Thanks สมัครสมาชิกช่องได้หรือว่าติดตามผลงานของพี่เข้มในเรื่องอื่นๆเช่นพี่เข้มมีช่องอื่นๆนะช่องเล่นเกมอย่างเงี้ยมีช่องอะไรอีกอะช่อง ให้คำปรึกษาความรักนะอู่ซ่อมความรักเนี่ยพี่เข้มสนับสนุนเลยนะเพราะว่าไปฟังอู่ซ่อมความรักเนี่ยฟังวันละ10คลิปนะรับรองชีวิตจะเปลี่ยนไปนะความรักจะดีขึ้นนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกอะ เร็วๆนี้พี่เข้มน่าจะออกผลิตภัณฑ์ใหม่ก็จะเป็นพวกแบบ กำลังคุยอยู่กับเพื่อนกำลังยังไม่ได้เริ่มสร้างต้องดูก่อนนะเพราะว่าเพื่อนพี่เข้มติดต่อพี่เข้มให้เป็น game director นะของเกมอินดี้ก็คือจะสร้างกลุ่มขึ้นมาใหม่เหมือนเกมดังๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้เขาก็มีทำกันในกลุ่มไม่กี่คน นะเป็นเกมอินดี้ด้วยแล้วก็สามารถมียอดขายชนะนะเพื่อนพี่เข้มมันเรียนจบเกมมาแล้วพี่เข้มเคยมันเห็นว่าพี่เข้มเคยสร้างเกมก็เลยมาชวนพี่เข้มไปทำนะก็บอกโปรเจกต์ไว้ก่อนแต่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงเพราะตอนนี้แค่เริ่มเขียนบท นะเขียนบทก็แสบแล้วเพื่อนๆก็ร้องไห้ไปหลายคน <laughs> เจอกันท้ายคลิปนะเอ้ยท้ายคลิปว่าเจอกันคลิปอื่นๆของช่องนะสวัสดีด้วยครับ